สวัสดีค่ะข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ บิลลี่ โอแกนขอพูดบ้างในฐานะคนจ่ายตลาดประเด็นผักชีแพงโลละ 400 เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นสำหรับกรณีผักแพงโดยเฉพาะผักชีแพง หลังจากที่เกษตรกรในหลาย ๆ พื้นที่จังหวัดประสบปัญหาน้ำท่วมส่งผลให้พืชผักเสียหาย และนำมาส่งขายไม่ทันทำให้มีการปรับราคาสูงขึ้นกันเท่าตัวจนทำเอาหลาย ๆ คนอดตกใจไม่ได้กับราคาล่าสุดของผักชีที่ปาไปกิโลกรัมละเกือบ 400 บาท ล่าสุดทางด้านนักร้องรุ่นเก่าอย่างบิลลี่ โอแกนในฐานะเจ้าของกิจการร้านอาหารและเลือกจ่ายตลาดด้วยตัวเอง ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า ผักชีแพงเป็นประเด็นข่าวฮือฮาว่าโลหนึ่งเกือบ 400 เอาไปทำข่าวกันให้รื่ม จนถึงขั้นนายกรัฐมนตรีปรารภว่าให้ทหารช่วยปลูกผักชี ความจริงถ้าเป็นคนจ่ายตลาดอยู่ประจำเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าช่วงหน้าฝนของทุกปีผลิตผลทางการเกษตรมันจะได้ผลผลิตน้อยถ้าไม่ใช่พืชชอบน้ำยิ่งปัจจุบันน้ำท่วมกันเป็นปกติปลูกแล้วโดนน้ำท่วมชาวไร่ชาวสวนก็หันไปปลูกอย่างอื่นทดแทนไปก่อน พอน้ำลดปกติก็ปลูกใหม่ราคามันก็จะถูกลง ราคามันแปรผันแบบนี้ทุกปีก็ยังจะเอามาทำเรื่องราวใหญ่โต ราวกับว่าถ้าไม่ได้กินผักชีหรือไม่มีผักชีกินแล้วจะต้องตายแน่ๆขนาดนั้น พูดถึงเรื่องแบบนี้แล้วก็ทำให้คิดถึงท่านสมัครสุนทรเวชตอนที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี เคยมีครั้งหนึ่งช่วงที่ปี 2539 ช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ดีหมูเนื้อขึ้นราคาไปมากคนก็บ่นว่า ท่านก็เลยบอกว่าหมูแพงก็ให้กินโครงไก่ต้มฟักสิประหยัด คนก็ไปด่าท่านอีกหาว่าประชดเก่ง แต่จริงๆแล้วท่านพูดถูกต้องตามหลักอุปสงค์อุปทาน คือถ้ามันแพงก็ไม่ต้องซื้อมาทำอาหารหันไปกินอย่างอื่น พอไม่มีคนซื้อ ราคามันก็ลงมาเอง เมื่อถึงเวลาที่ผลผลิตมันเยอะมันก็จะราคาถูกเอง จริงๆแล้วไอ้ผักชีเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ทำอาหารสักเท่าไหร่เอาไว้แค่โรยหน้าเวลาทำงานกันมากกว่าเสียด้วยซ้ำจริงไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่า หมายเหตุผมอยากให้ปลูกจิตสำนึกรักบ้านเกิดเมืองนอนกันมากๆนะ เข้าเพลงซะงั้นปล.ผมขอเตือนด้วยความหวังดีถ้าไม่อยากโดนบล็อกจากเพจนี้อย่าใช้ถ้อยคำหยาบด่าใครอย่าแขวะใครทั้งสิ้นกระเด็นไปหลายคนแล้วเพราะไม่รักษาความเป็นสุภาพชนเพจผมเป็นเพจเบาๆคุยเรื่องทั่วไปไม่ยุ่งการเมืองเพราะฉะนั้นทบทวนสิ่งที่ตนเองแสดงความคิดเห็นให้ดีนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ